สีแดงนะคะ กุหลาบกึ่งเลื้อยค่ะ สีแดงใบด่างนะคะ ต้นนี้ อิลูจู อิลูจูนะคะ สีแดงใบด่าง ใบสวยค่ะ ใบสวยงาม มีแดงอยู่2ดอกนะคะ ตอนนี้ ก็ ต้นงามค่ะ งามดี ที่สำคัญนะคะ แต่กิ่งมาให้กิ่งกระโดง มาแล้ว2กิ่งใหญ่นะคะ ชื่อค่ะ ใครสนใจหรือชอบก็ดูตามนี้นะคะ ถ้าจะซื้อมาปลูก นี่ค่ะ กิ่งกระโดงใหญ่ๆ2กิ่ง เนี่ย 1 2นะคะ ใหญ่ๆเลย น่าจะยาวได้เมตรกว่าแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกมันจะเป็นโรคใบเหลืองนะคะ ใบเหลืองใบร่วงค่ะ อันนี้ให้เด็ดทิ้งเลยนะคะ ถ้าเจอแบบนี้ เนี่ย เด็ดทิ้งเลยนะคะ เป็นบางต้นนะคะ ไม่เป็นทุกต้น จะเป็นช่วงหน้าฝนช่วงนี้แหละค่ะ อันนี้ก็ตัวดีค่ะ ชอบกัดกินใบอ่อน โรคใบเหลืองใบร่วงนี้กำลังมานะคะ จะมาช่วงหน้าฝนค่ะ บางต้นนะ ถ้าเป็นร่วงแบบไม่เหลือสักใบก็มีนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวมันตายค่ะ เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ เจอแบบนี้ให้เด็ดทิ้งนะคะ เด็ดทิ้งเก็บทิ้งนะคะ นี่ มันจะเป็นช่วงนี้ค่ะ หน้าฝนเนี่ย มากับหน้าฝนนะคะ ก็ตื่นเช้ามาก็นี่ค่ะ ดูอย่างเงี้ยแหละค่ะ ทำความสะอาด ต้นกุหลาบนะคะ มีอะไรก็เก็บทิ้ง เนี่ยค่ะ ตรงโคนต้น นะ กิ่งเขียวๆนั่นคือกิ่งกระโดงนะคะ 2กิ่งแตกมาให้ แล้วก็ตรงนี้อีกกิ่งหนึ่ง แต่ยังไม่ยาวมาก ก็ได้มา3กิ่งแล้วค่ะ ช่วงเดือนนี้นะคะ ก็โอกาสที่ยังจะแตกกิ่งกระโดงก็ยังมีอยู่ค่ะ นะคะ งามๆเลยค่ะ ได้มา3กิ่งแล้วก็ดีใจนะคะ ถือว่าต้นแข็งแรง ใบสวยค่ะ ใบด่างๆ ต้นนี้นะคะ วันนี้ครึ้มนะคะ เหมือนฝนจะตกค่ะ แต่ยังไม่ตกนะคะ อย่าลืมเก็บทิ้งนะคะ